Let's get it! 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 Let's go!
เลยอ่ะ
เอากดอัดแล้วนะครับ
มันไอ้
โอเคฮะ
ไอ้ขาว ไอ้ขาวขาว
เฮ้ยจะเป็นบินมาแล้ว
อ๋ออ๋อ ไอ้ขาวขาวนี่คืออะไร
เยี่ยมเรามี เอ ไอ อยู่หนึ่งตัวประจำทีมตัวเองนะครับ
เฮียต่อให้มีเอไอ
อะไรอ่ะซื้ออะไรต้องซื้ออะไรมั่งอ่ะ
ต่อต่อให้มี เอ ไอ มันก็ลำบากนะเนี่ย
อะไรวะคืออะไรวะ เฮ้ยอ๋อเฟี้ยวอ่ะเอาไปไหนแล้วอ่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยว
ไปไหนกันหมดอ่ะ
Joy has spawned
เอาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างฉันไปข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อเห็นแล้ว อ๋อ อ๋อต้องทำลายป้อมใช่ไหม อ๋อ เฮ้ยมันนี่กัน
เหมาหมดเหมาหมดอีอี
เฮ้ยอ๋อ
ไงลองหนได้โอ
โอ้้ยวินวอล์กวินวอล์ก
มันไม่เฟี้ยว
โอ้โหแม่งลำบากจังวะ
เราไม่ได้เป็นตัวฮิว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงคีปผมเจอคีปเว้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้คู่ เฮ้ยจะเป็นปืนปืนปืนระวังป้อมมันแรงป้อมมันแรง
ป้อมยิงเจ็บ
โอ้โหเจ็บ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 โอ้โหเจ็บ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 
ไปต้องเก็บตังค์ไปซื้อซื้อ
เจ็บมากเจ็บมาก
skill นะ
น่ากลัวนะครับอย่างนี้นะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยจะเป็นเอามัน
เฮ้ย
โอ้กูตายแล้วกูตายกูตายโอ้โห
ไปหนีไปหนีไป
อ๋อลืมลืมนะครับตอนนี้ตอนนี้อยู่ในเกมอะไรวะฮะ
กดตัวเอฟ เป็นการว้าวกลับบ้านนะฮะ
กดค้างใช่ปะ
น่าจะเป็น Minecraft นะตอนนี้
เหมือนใช้ว้าวกันแหละ
โอเค โอ้ปั่นใส่หน้าเขาให้โอ้ตายตาย
โหอย่างงี้นี่บ้านเราก็เจ๊งเงี้ย ไปดูคุณแจ๊ด
เฮ้ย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 วาร์ปหนี
ได้นะ
หนีมาก่อน
โอ้โห โอ้โหโดนลุมโดนลุมโอ้
ปินวอ
ใครใครรู้จักเกมนี้ก็
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะ อือหืออือหือกูเนี่ยเรียบร้อยครับ
ต้องลองหาเล่นกันดูนะครับ
โอ้ผมก็ ผมก็เรียบร้อย
เอ้าใครตาย
เอา
อ้าว
โดนป้อมตีตายหาวอ่ะโอ้โห
ฝ่ายผมตอนนี้มีผมคนเดียวนะครับ
แรง
ที่เหลือแม่งบอทนะครับ
โดนคีปาด
ไม่คิดโดนโดนลาโซ โดนโดนคองคองโก
เออ เราเราชาตีตาย
โดนซาตีตาย
อ๋อ
โอ้เจ็บว่ะ
เอาตายเหมือนกันนะ
นี่ กอนดากอนดา
ตอน
เออกันดะ
ตอนนี้ฝ่ายผมอยู่คนเดียวเลยนะครับ
เดี๋ยวนะไปไปฆ่าไปไปฆ่าฆ่ามังกรไม่ไหว
น่าเบื่อมากครับอย่างนี้ ฝ่ายเขามีฝ่ายเขามีกันสองคนเหรอคุณไก่ KFC กับคุณแชมป์นะฮะ
เฮ้ยเท่ากันแต่แค่คุณแจ๊ดมี เอ ไอ สองเท่านั้นแหละ
ใช่ฮะ
ไม่มีอะไรมาก
เอ ไอบางทีก็เล่นฉลาดกว่าคนนะ
เดี๋ยว
นายก็มี เอ ไอ หนึ่งตัวไม่ใช่ครับ
โอ้ยปั๊มยิง
อ้า เยี่ยม
KruJazz
เออ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยมันวับ
ตายคู่
โดนบ๊อบกูยิงเออ
โอ้ย อีกนิดเดียวบ้าจริง
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายครับ
แย่ ล้างป้อมก่อน
คนมันดวงดีครับ เอากูจะเข้าร้าน บาตาบาตากวนตีนอีกแล้ว
ไอไอไอสี่เหลี่ยมขาวๆนี่มันคืออะไรอ่ะ
มาเบล
โอ้ยตายเฉยเบย
อ้าว
โดนบอลคิว
เอ้ยคุณแชมป์นี่จาก channel อะไรนะผมลืมไปแล้ว
อ๋อผมไม่มี <laughs> กรรม
โอ้
นิดเดียวคือ KruJazz อ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังได้เปรียบครับกำลังได้เปรียบต้องใส่ใหญ่ครับกำลังได้เปรียบ
กำลังเสียเปรียบครับ
รอผมเลทก่อนเถอะ
<laughs> รอในเกมด้วย ไปดินบน
โอ้ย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 
เคฟเคฟเคฟ แจ๊ด KruJazz เหรอ KruJazz เหรอโอ้ตาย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  no no
เฮ้ยโอ้ โดนไอ้ไก่เล่นซะแล้ว
I am a god.
โดนไก่เปิดซิงเลยครับ
เฉยๆเก่าเก่า
นี่หลังจากไม่ได้ cast เกมมานานนะฮะต้องมานั่งเล่นเกมนี้บ้าไปแล้วเนี่ย
โจะ
โจโจ
โจพ่อง
โจะหมู โจะไก่
เสียงที่ได้ยินอยู่นี่คือคนบ้านะครับเสียงคนบ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโลชานโลชาน
อ้าวเราไม่บ้านะคือ
อู้
โลชานโลชานคิว
โดนโลชานคิว
โดนโดนโรชาคิวมันแรงมากอะแรงแรงจริง
พี่ไก่เล่นดอทไหมฮะ
สำหรับผมผมเรียกมันว่าบารอนนาชอนะ
กำลัง กำลังเล่นอยู่ครับ
อะไรนะฮะ
เมื่อกี้จะเข้าไปเอาโลชาน
ผมเรียกมันบารอนนาชอนะ
โอ้ยเชี่ยเอาตายเลย
แต่เห็นว่าโดนโลชานนะพี่ไก่
โรชานคิวอะ
เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้
กดใช้ไอเทมไงวะ
เราจะมาไล่สาราโรชาไม่ได้แล้วนะ เราทำอะไรสักอย่างอะ
เราต้อง เราต้องเอาโลชานแล้วเก็บเอพีซะ
รอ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 เมฟ
นี่พวกนายจะเก็บบารอนนาชอกันนะ
เฮ้ย อืม ตาย
คนดูก็ยังงงนะครับเกมมันเหมือนเหมือน .A ครับ
เฮ้ย ไก่ครับ
ครับผม
ดีได้ป้อมได้ป่ะ
ไม่ได้ไอ้บ้า
เอนะพี่นายอะไรเงี้ย
มีอันติไหมอ่ะ
มีครับอันติมีครับ
แน่ เฮ้ย อันติคือวาร์ปกดเอง
เฮ้ยแชมเปญป้อมบนเว้ย
อ้าว
สวัสดีกูเอาคำ
อ้าว
โจ
อ่าฮะ
เฮ้ยโอ้ไม่โดน
ตัวเม็ด
<laughs> กูแจ๊ดเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เกือบตายไปครับ
บ้อง <laughs> มันเกมแนวอะไรครับเนี่ยเวซัมนอสเนี่ย
แนว แนว
MOBA นี่แหละแต่สองดี
แนว .A ที่คุณเล่นอยู่นะครับคุณบาต้า
แนวตั้ง
อ๋อรู้ผมเล่นดอทเฮ้ยโดตาอยู่ฮะ
เล่นเล่นดัดแนวนอนเหรอ
จะเป็น ป้อมป้อมป้อม
ผมเล่นจุดเออยู่
มันจะเอากระสุนมาชนหน้าทำไมวะ
นายมีนายมีเกมแต่นายทำแอปแบลบอกไม่มีอ่ะ
แล้ว
มันทำได้ที่ไหนอะอย่างนั้นอ่ะ
ผมยิงไม่ถึง
ไหนเนี่ยเราเจอ
แหมละอ้อม
เยี่ยม
เฮ้ยโอ้ลุมอ่ะ
<laughs> แถวบ้านเรียกลาช็อตครับ
ไม่ได้ลุ้นเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
นายแม่งโหดอ่ะ
ผมนี่คือซุดดีๆนี่เอง
ตอนนี้ผมโดนลุมแล้วนะ
อุ้ย
คนดูก็เห็นใจผมนะครับคุณแชมป์กับคุณไก่เขาลุมผมนะ
เปล่าลุ้มนะฮะเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
ผมเล่นไม่เป็น
โอ้ยไม่ได้เรียกทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ยลุมชัดๆ
ครับ เกมนี้ผมเล่นเกมนี้ผมเล่นครั้งแรก
At the frog.
โอ้จะจะโดนฆ่าจะโดนฆ่าพี่ไก่ป้อมล่าง
Daddy's got a brand new bag. An ally has been killed.
เอ้ยอันไหนอันไหนคือเลือดอะ
บางทีมันก็แรงไปนะ
ป้อมยิงใช่ไหม
ป่าป่าไอตัวไอตัวปืน
อ๋อ
มันยิงแรงเกิน
ป้อมเกมนี้ยิงโคตรแรงนะ
อ่า
เฮ้ยมันวาร์ปวาร์ปวาร์ปแล้วครับไม่ได้
มีดูดเลือดมาใช้แล้วเว้ย
เฮ้ยมีดูดเลือดด้วยเหรอ
นี่ มันแล้วแต่ตัวเว้ย
อ๋อก็ไก่ไก่เล่นตัวไหนไก่เล่นตัวแท้งเหรอใช่ไหม
เอ้ยตัวดาบอะ
ตัวแท้งมันมีท่างับกินเพิ่มเลือดอยู่นี่ อ้าว
Killing spree.
สวัสดีครับ โอ้คุณแจ๊ดอะ
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย
มาดิมาป้อม
เอฟเคส
ไอ้เฮียล่างแยกมันนี่หว่า
<laughs> คุณแจ๊ด
เย้ยเปลือง skill ชิบหาย
เดือดป้อม
จบจบเดียว อุ้ยอะไร
เอาเอาเอางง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 ง
โอ้
อ่า
เฮ้ยมันลุมกันอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเว้ย
งง งง
ไอผมเชื่อแล้วมันสนุก
นั่งนั่งโดนดูด
นั่งนั่งวูบอะไรเงี้ย
อันนี้คือชะตากรรมของคนไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะ
โอ้พี่กระจายเลย แรงว่ะ
มีแต่ตายกับตายอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ยป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิง
โอ้ย
เรากลับบ้านดีกว่า
Pimpin'! An ally has been killed.
อินฟิน
เฮ้ยมีสตันด้วยน่ะ เยี่ยมเลย
Your turret is under attack.
ขณะนี้เวลา
ตายครับตายครับตาย
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที
แค่ถีบจริงๆ
อย่าไปใส่ใจเสียงบาต้าเลยครับปัญญาอ่อนนะ
เสียง
อะไรครับ
<laughs>
ประจำ
เย้จำเป็น
ชีวิตบาต้าไม่เคยมีสาระครับ
ว่าไงครับ
โธ่เลยใครบอกว่าผมมีสาระล่ะครับ
นี่ครับผมคิวดูคิวไงวะ
ดูคิวเหรอ
เฮ้ยโอ้ยอะไรวะ
Killing machine!
มามาเนียนๆซะงั้น
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เฮ้ยโลชานเราต้องเอาโลชานไม่ได้
เออเอาโรชานดีกว่า
โอ้ โหเจ็บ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 
เห็นใจกันบ้าง
เอาเลือด
ตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ตายแล้ว
อ่าฮ่า
เอาเลือด
เออเมื่อกี้เหมือนมีใครเรียกเรา
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเห็นไหมเห็นไหม
เยี่ยม
เงียบไปเลยคุณชายบาทา
ไม่ได้
อยู่
ในป้อม
An ally has been killed.
เอาไปโดนปอมฆ่าซะงั้นเพื่อนตู
ไม่ใช่
เยี่ยม
เอาหมดเลย
โอ้สวยงาม โอ้โหเละทั้งทีม คุณแจ๊ดคุณแจ๊ดมาอีกคนนึงมาให้ได้ครบครบอันนั้นเมชั่นไปเลย
ก็ยังสูง
โอ้โห
ห้ารออีกห้านาทีครับโรชานเกิด เฮ้ยแจ๊ค
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ เออ
เจอหน้าที่พุ่งใส่อย่างเดียวเลย
Back to the ranch.
ตัวเดียวกัน
แม่ง
มาไฟกัน
เอ้ยโอ้
อ๋อ ผมโหดกว่าไม่ได้แล้วครับมานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว <laughs> ไม่หนีไปแล้ว
ใช่เรื่องเหรอใครจะไปบู๊เหรอ
เอ้า
อ้าว เคโอ
อ้าว
KFC
โหโดนลุม
โดนเคฟคิว
แย่จุง
เข้าใจความใจบอกเข้าใจความรู้สึกคนโดนลุมยัง
ไม่มันมาตุยตูด
คนดูเขาไม่เข้าใจแล้วเคปนี้ผมบ่นไปเรื่อยแถมมาโดนตายอีก
ตาย ตายไหล
ไร้สาระใช่ไหมเลยครับ
ตายไหลก็ต้องเข้าใจ
เรียนก็ดีใจละ
ไปไปเงียบไปบาต้าไปเงียบไปเงียบไปคนโกหกเงียบไป
อะไร ชายบาทานะ
ไม่มีไม่มีสิทธิ์พูดเลยคนโกหกไม่มีสิทธิ์พูด
บาทา
คนไม่ได้เล่นมันก็พูดยาก
เออคนไม่ได้เล่นก็พูดยากจริง
กรรมที่ผมเนี่ยผมไม่ได้เล่นที่
นะเรา
นั่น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 
เรียกร้องไงเรียกร้อง
ตัวปลอม
คุณแจ๊คทำอะไรอ่ะ วันนี้คุณแจ๊ค
เอ๊ะ อย่าครับอย่า
จะเฟรมไปไหนมานี่ดิ
ไอเกมแนว
เฮ้ย
MOBA นี่มันไม่เข้าอะไรกับผมเลยนะเนี่ย
อ่าฮะ ร้านช็อตตลอดไอ้แสบ
แม่งเก็บล้านตลอดไอ้แชมป์อ่ะ
แม่งตัวดีเลย
ผมเล่น
โอ้โห
เอาป้อมก่อน
พุ่งลงมาจากอวกาศ
เอาป้อมก่อน้
เอ ย
เฮ้ยโรชาน โอ้ยขึ้นผิดทาง
เขาเล่นเขาเล่นฮอนกันเยอะไปจะเรียกมันเป็นโลชานแล้ว
เฮ้ยโรชานมาของดอทครับฮอนมันเป็นไอ้แค่คองฮะ
อ่าฮะ
มัวแต่เล่นในเมดไม่ได้เน้นเลือดเลย
โอ้อ่ะฮะ ผมไม่ได้เน้นนะผม
บอกตรงนะผมไม่ได้อัพเรือสักครั้งเดียว
ผมเน้นผมเน้น damage
เฮ้ยด้านล่างมันจะเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
ล่างล่างล่าง
ล่างล่าง
เฮ้ยแม่งเยอะเยอะ
แม่งแม่งไปถึงฐานแล้วเฮ้ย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 
เออช่วยด้วยไอ้หุ่นยักษ์ตามโตไอ้พี่ไก่ล่างจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
เจ
ไง
มีมีฮุกด้วยอ่ะ
็ด มันมัน
โหดโหด
บูชเชอร์วะเนี่ย
แอบฆ่า เอ ไอ เรานะ
บูชเชอร์วะเนี่ย
มาตอดแล้วก็ไป
เยี่ยม ไม่เป็นไม่ทันอดล้ารอบเนี้ย
ไก่ เคลียร์คีปหน่อยดิ
ใช้ใครใช้ใครดูด้วยใช้ใคร
ก็ก็รู้ๆอยู่ว่าใช่ใครอ๋อ
ว่า
ต้องโทษ อืม
โอ้
อ๋อ
บาลอนนาชอนะ
บอกฮาร์ดแล้วนะฮะ ผมบอกฮาร์ดแล้วนะ เฮ้ย ป้อมไหนป้อมบนจะพัง
เฮ้ยโอ้โอ้ย
อ่าฮะ
แม่ง กูกูตายแล้วตายอีกว่าตายจังวะเนี่ย
เฮ้ยเอาอะไร
ชิบหาย
เอา
คือถ้านับคิวนี้ผมเอาไม่ได้เลยนะครับ
ไปแล้วคุณ
หายก็หาแล้ว
เงียบไปครับคุณชายบาทาไม่มีสิทธิ์พูด
อีกแล้ว
พูดยาก
หุบปากไปเลย
เยี่ยมโอ้โหใช้มันแล้วเว้ยเลทแล้วเลทแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เลทแล้วเลทแล้วเลทแล้ว
มันช้าเกินไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยฐานกู
<laughs> ขี่ขี่ไปหมดแล้ว จากมีดานป้อมกัน
ฐานฐาน
โอ้ยป้อมพัง เคฟเหรอเคฟเหรอ
จัดมัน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 เคฟเคฟเคฟ
เคฟเคฟอร่อยนะอร่อยนะ
อ่าฮะ
แต่ไม่ได้ร้านเราเสียใจ
ร้านอะไรอ่ะเราตีของเรานี่แหละ
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยตัวปลอมตัวปลอม
อุตส่าห์มาทักคุณผู้ชมอีกนะ
วิ่งมาวิ่งมาตัวปลอมรอดแล้วให้แล้วตัวปลอมรอดให้แล้ว จัดมัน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  โอ้โห เอ้าอูร้านโอ้โห
คีฟร้าน
ตีตั้งนาน คีบร้านซะงั้น
<laughs>
แย่จังเฮ้ยโหบ้านเราบ้านเรา
เฮ้ยไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ย จะเอ็นแล้วอ่ะ
โหเอ้ยไม่ทันเลยอะบ้านเกือบพังเนี่ย แย่จัง ใครทำวะ ถ้าทางเป็น KruJazz นะ
โอ้ยเอ้ยมีมีมีตามหลังมาเว้ย
หลังแค่นี้ต้องทำละ
โอ้โหตายจริงคุณไก่โหดร้ายอ่ะ
<laughs> เอาแกKruJazz
ขยันแกล้งผมทุกเกมเลยนะเล่นเกมอะไรคุณไก่แกล้งกูตลอด
ว้าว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 มันอะไรกูมาแล้ว
ใครยังไม่มีเกมนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อดูก็ได้เกมไม่กี่ตังค์เองครับ
อวสนัส
เอาแล้วสินะใช่ไหมครับ
เฮ้ย
เยี่ยม
อืมจะลาซะหน่อย
อ่าฮะ
เอ๊ะทำโทษ
ตีแรงมากอ่ะจริง
เอาละแดกป้อมกูอีกแล้ว
ๆอ่ะ
เอาเอานี่อ่ะเอานี่วะเอ้ย
เอานี่ดินี่ดิ
กด ไปไปกดอันเทเนตก็
ให้กระแทงไปเฮีย
เอาชีฟมาไปรอ
ดันดันคีดันคีไปเออเออโอ้โอ้ยเจ็บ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 
เร็ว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  ไอชีฟตายแล้ว
เฮ้ยเคมาเคมาเคมากูเป็นแล้ว ปอมทิ้งปอมทิ้ง
รอดเลยนะ
ได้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 
อุ้ยโดนไฟ
ยิงไปยิงไปยิงไป สวย
ฮะ
ชิบหายแล้วมันมาแล้วโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้กูไปแล้วกูแนบเลยทีนี้ นี่สุดยอดเป็น กูแจ๊กูแจ๊กูแจ๊โอ้โอ้กูตาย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 กูเป็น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  กูแจ๊มา กูแจ๊กูแจ๊ทำแล้วกูแจ๊มาดิ จะไปแล้วอุ้ยแกตายแกตายอยู่ในอยู่ในอ่างมันอยู่ในอ่างอ่าง
แม่งเอ้ย
อ่างตัวปลอม โคตรกวนตีนตัวผม
<laughs> ไอ้กิ้งก่ามันตัวเก่งนะ
เลดเลดโหดมาก
อินฟิน
ฝากตัวปลอมเพิ่มเข้าไปที่บ้าน อันนั้นแม่งก็ค่อยล่า KruJazz ต่อ เฮ้ยจัดการเพิ่มเลือดหน่อยดิเยี่ยม อร่อยดี ยิงไปเลยไปเลยจะเป็นข้างล่างนี่
ที่บวกแก๊สอยู่เนี่ย
ดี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 ระวังหลังด้วย
แย่แล้วมาแล้ว เฮ้ย ตายตาย
เพื่อนเป็น เอ ไอ ครับไม่เป็นไรทิ้งได้
โอ้เวรกรรม กูแจ๊ใจร้ายว่ะทิ้ง เอ ไอ เฮ้ย เอ ไอ โหด
เอ้ยกูจะเข้าฐานไอ้เหี้ยเด้งกูมาทำไม
โจะแจะโจะแจะโจะแจะ มันไฟกันแล้ว
เติมเลือดเติมเลือดไปเร็ว
ไปไหนแล้ว
อ้าวโจ๋
ไอทีเกิดช้าว่ะ เฮ้ยผมเจออะไรบางอย่าง
โจ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า
มีคุณแจ๊ด
อย่าละอย่าละ
อืมมาเจอกันอีกแล้วโต๊ะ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 
แม่งเอ้ยโดนไก่อีกแล้วโอ้
Legendary ครับ
งานนี้จะชนะได้ไหมครับเนี่ย
อ่ะ
ยกชัยชนะให้ผมเถอะขอร้อง
ยากครับ
อ่าฮะ
พูดได้คำเดียวครับยาก
โอ้ยยกชัยชนะนี่คุณแจ๊ดนี่คงยากครับเนื่องจากว่าคุณแจ๊ดนี่มาต่อยป้อมเราหลายครั้งด้วยกัน
เห็นใจผมเถอะว่าผมมีคนเดียวเองนะครับ
คุณแจ๊ดเห็นใจป้อมผมเหรอครับกูต่อยจนป้อมป้อมคุณหมดแล้วครับ
เออข้างบนข้างบนมาว่า
ผมมาคนเดียวเองนะฮะ เห็นใจผมบ้าง
สาม
สามสามเท่ากันมาคนเดียวไงโอ้ไม่ใช่
โอ้สามสามอีกสองผมเป็น เอ ไอ นะ
เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะ
โอ้ยคุณแจ๊ดทำอะไรอะ
ไอ้สัส
คุณแจ๊ดทำอะไรอะ สะใจเล็กน้อยแต่ปานกลาง
เอา
เฮ้ยเห็นใครอยู่ข้างบนอะคุณโจ้ลิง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  มาดิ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  ยิงดิชเปมยืนดูเลยล่ะ เออนั่นแหละแค่นั้นแหละ
รออยู่
เออโจแค่นั้นแหละโอ้ยืนซ้ำตูดนะ
เอ้ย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  บ้านโดนบ้านโดน
คราวนี้แหละ damage ผมเต็ม max หมดแล้วรู้ skill โอ้โหโทโลโล จะไปเข้าไปเท่าไหร่แล้ววะ
จะโหดไปไหน
คือไง
<laughs> โทดิโดโดโด โอ้จะเป็นยิงแรงว่ะยิงเร็วด้วย
โอ้ยตานี้แพ้อยู่แล้วนะ แบบไม่ต้องเรื่องมากเลยครับแพ้จริงๆ
สวัสดีฉันอยู่ด้านหลังแกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งวาร์ปเข้ามาในบ้านเลยโอ้ เหี้ยโหดไปมั้ง
โหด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  เอ๊ะ
โอ้
เป็นแล้วฮะ
ขี้โกงอ่ะ
ตุยหลังถึงในบ้าน
ดูคิวสิบสามคิว เอ้ยสิบสามคิวเออตายสาม
ตะ
ขี้โกงอะครับ
ใช่ปะดูคิวไงอ่ะ
เอาบอกเลยครับได้ตัวใหม่เลย
ใช่ใช่มันมันมีแบบปลดเวลปลดไอ้พอถึงเลเวลนั้นนะมันจะปลด achievement วัว item อะไรพวกนี้ด้วย
โอเคครับผมสำหรับเทปนี้ไว้เท่านี้ผมแพ้อย่างเดียวเลยนะฮะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
บ๊าย บ๊ายบายอะตัวใหญ่
คุณไก่ยังเร็วมากครับคุณแชมป์เร็วมากครับ
จำรีแมทป่ะครับ
คุณแจ๊ดนี่จะเล่นรอบนี้รอบที่สามถือว่าใช้ได้อะไม่ใช้ได้เลยโหดพอตัวเลยอะคุณฆ่าผมได้หลายครั้ง
เอาครับ บอกบอกลาคนดูหน่อยไหมครับ
เฮ้ยผมได้ตัวใหม่ว่ะโคตรเกรียนอะตัวเนี้ยเป็นตัว skill สองเกรียนอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้เจอ
เลย โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ
รีแมทกันรีแมท
เขาเอางี้ดิคุณแจ๊ดคลิปหน้าเนี่ยคุณแจ๊ดมาอยู่กับผมแล้วก็ไปสู้กับ เอ ไอ เออ
อ๋อได้ครับได้ได้ครับได้ครับ
เอาปะล่ะ โอเค
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ